สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อเป็นเป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะที่ลุงจง ช่องลุงจงป้าเสริมเอาพระมาให้เบิ่ง <laughs> เป็น พระสมเด็จนะครับเนาะพระสมเด็จทรงสมเด็จครับว่าจังซั่น เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่ขุ้ยครับ บ้านลุงจงเอิ้นหลวงปู่ขุ้ยเนาะ หลวงปู่ขุ้ยเพิ่นอยู่วัดซับตะเคียนตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ อำเภอเดียวกันครับบ้านลุงจง พระของหลวงปู่ขุ้ยนี่ วัตถุมงคลของหลวงปู่ขุ้ยเนี่ยมีหลายอย่างนะครับหลาย เพราะว่าเพิ่นเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกองค์หนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ เมื่อนี้ วัตถุมงคลเนี่ยหลายครับมีหลายอย่างมีหลายอย่างลุงจงก็มี มีของหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นมีอยู่หลายอย่างอยู่คือกัน บัดนี้ลุงจงก็เลยเอาอันนี้มาให้เบิ่ง เป็นสมเด็จทรงสมเด็จวัดทรงสมเด็จเนาะว่าจังซี่ เป็นทรงสมเด็จครับ ขนาดกะกระทัดรัดพอดีพอดีซ้ำกันกับ สมเด็จวัดระฆังนี่แหละประมาณนี้ แต่เป็นสมเด็จของหลวงปู่ขุ้ยนะครับหลวงปู่ขุ้ยทิตะธัมโมนะครับ แห่งวัด ซับตะเคียนตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเพิ่นจุ่ม จุ่มจุ่มสีทองเนาะครับเนาะจุ่มสีทองเป็นเนื้อดินเนื้อเนื้อดินนะครับเนื้อดินเนื้อ มวลสารเป็น เป็นเนื้อ ผง พุทธคุณอีหยังสักอย่างนี่แหละลุงจง บ่มีข้อมูลเนาะ แต่ว่าเอามาให้เบิ่งว่านี่เป็น พระ สมเด็จที่หลวงปู่ขุ้ยเพิ่นปลุกเสกแล้วก็เพิ่นสร้าง เพื่อแจกจ่ายให้ ลูกศิษย์ลูกหาที่ไป ทำบุญและไปกราบสักการะขอพรเพิ่นก็ให้มา เป็น ไว้สักการะบูชาจังซี่ล่ะเนาะครับเนาะลุงจงก็ได้มา ลักษณะจังซี่ลุงจงมีอยู่องค์หนึ่งมีมีองค์เดียวองค์นี้แหละครับเบิ่งด้านหลังเนาะ ทางวัดเพิ่นแจกมาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสิมีรูป สิมีรูป รูปของหลวงปู่พร้อม ด้านหลังก็สิเป็น ตัวหนังสือเขียนว่าบ่ชัดเจนเท่าใดดอกครับแต่ว่าลุงจง อ่านแบบเดาๆก็ น่าสิเป็น น่าสิเป็นอิหยังกะ เจดีย์ เจดีย์ พระอรหันต์ร้อยแปดเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะที่สร้างอยู่วัดซับตะเคียน ลุงจงก็บ่เคยไป บ่เคยไป วัดซับตะเคียนจักเที่ยครับ อืม อยู่ใกล้ๆกันนะแต่ว่าบ่ได้ไปจักเที่ยเนาะ มื้อนี้ลุงจงก็เลยได้โอกาสว่าเออเอาพระ อ่าอยู่บ้านมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันนะก็คือหลวงปู่ขุ้ยเนาะครับหลายคนก็สิรู้จักเนาะ หลายคนก็สิรู้จักหลายคนก็สิหา วัตถุมงคลของหลวงปู่เพิ่นมาไว้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัย อีก อีกพระอาจารย์องค์หนึ่งอีกองค์เป็นเกจิอาจารย์องค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเนาะที่ มี ผู้คน นับถือมากมาย ถือว่ารู้จัก รู้จักกันใน ในสาย สายเนี่ยสาย นักสะสมพระหรือว่านัก นักสะสมพระนัก เซียนพระนี่นะรู้จักเนาะรู้จักหลวงปู่ขุ้ย หลวงปู่ขุ้ยนะครับทิตะธัมโม แห่งวัดซับตะเคียนตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะ มื้อนี้ลุงจงก็เลยเอามาให้เบิ่งองค์หนึ่งว่าเออเนี่ย เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ขุ้ยเด้อ ลักษณะกะงดงามนะครับเนาะมีความคมชัดงดงามแล้วก็จุ่มเพิ่นจุ่มสีทอง ข้างหน้านี่เป็นสีทอง สวยงามอยู่ ข้างหลังก็เป็นรูปเจดีย์พระอรหันต์ร้อยแปด ครับสวยงาม ตามนี้นะครับเนาะมาในซองก็สิเป็นอ่าเป็นรูปของหลวงปู่ นี่ครับรูปหลวงของหลวงปู่เนาะ มีไว้สักการะบูชาก็ เป็นสิริมงคลดีเนาะครับเนาะ ก็เอาไว้ซ้ำนี้ ลุงจงเอามาฝากเพื่อนๆซ้ำนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าว่าลุงจง สิมีหยังมาอวดเพื่อนๆอีกก็ติดตามตอนต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับคลิปนี้ลุงจงกับป้าเสริมก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ